ทีนี้จะ สาธิตวิธีการเข้าไปใช้ของ โรงเรียนในฐานะที่จะต้องเข้าไป แก้ไขข้อมูลแล้วก็รายงานนะครับ ก็ ผม ขออนุญาตเข้าไปสมมติตัวเองนะครับเป็นโรงเรียนหนึ่งนะครับในภาคเหนือนะครับ รหัสที่เคยให้ไปบางโรงเรียนก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ บางโรงเรียนก็ยังไม่เปลี่ยนนี่แสดงว่าโรงเรียนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับขออนุญาตนิดนึง พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยโรงเรียนก็เข้าไปที่ โครงการนะครับไปที่โครงการพัฒนาโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลนะครับก็จะเห็นโครงการของโรงเรียนตัวเองนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในนามของโรงเรียนห้วยขอนหาดนะครับ ท่านก็เข้าไปคลิกที่ดินสอตรงนี้นะครับ ก็ อันดับแรกนะครับให้ท่านตรวจสอบว่างบประมาณที่ท่านได้รับไปได้รับเท่าไหร่นะครับก็ปรับยอดให้มันเท่ากับจำนวนของงบประมาณที่ท่านได้รับนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเพิ่มไฟล์ข้อมูลนะครับ ใหม่นะครับของโครงการ สมมติท่าน ทำ ส่งข้อมูลโครงการเข้าไปนะครับปรับแก้แล้วแล้วก็เปิดอัพเข้าไปนะครับ แนะนำนิดนึงนะครับจะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ ไม่งั้นเนี่ย มันจะมองไม่เห็นนะครับ แล้วมันจะรีเนมไม่ได้ พอปรับชื่อโครงการภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะครับท่านก็ทำการแก้ไขข้อมูลนะครับได้แก่ข้อมูลข้างบนนี้นะครับ ของโครงการก็คือจำนวนงบประมาณนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาแก้ไขข้อมูลโรงเรียนนะครับ มีข้อมูลอะไรเปลี่ยนไปไหมชื่อท่านผอ. เบอร์โทร อะไรต่างๆนะครับจำนวนครูจำนวนนักเรียนครับแล้วก็ทำการบันทึก เพราะว่าปีการศึกษาใหม่อาจจะเปลี่ยนนะครับ จำนวนนักเรียนอาจจะเปลี่ยน ก็บันทึกไปนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่บันทึกนะครับเพราะใช้ฐานข้อมูลจริง พอบันทึกตรงนี้เสร็จนะครับท่านก็มาที่ อันดับต่อไปนะครับมาทำเรื่องการรายงานโครงการนะครับ ท่าน ให้ท่านรายงานโครงการด้วยอย่างที่บอกนะครับเทคนิคของ Star Technique ครับให้ท่านเลือกนะครับ ว่ากิจกรรมที่จะทำยังไงนะครับสมมติท่านไปอบรม PLC มาแล้วนะครับ ก็ทำการ รายงานว่าโรงเรียน ได้รับข้อมูล มาแล้วนักเรียนทำยังไงดำเนินการอย่างไรนะครับ ก็พิมพ์ตั้งแต่ว่า นะครับ สถานการณ์ เป็นยังไงแล้วได้รับ ภารกิจอะไรบ้างนะครับก็บอกว่าเมื่อ ได้รับการอบรมมาแล้วโรงเรียนก็นำ มาขยายผลต่อที่โรงเรียน <coughs> ขออภัยครับ โดยประสานงานกับทีมวิทยากรครับ ทีมหนุนเสริมจังหวัด ทีมหนุนเสริม จังหวัดนะครับเข้ามาให้ความรู้แล้วก็ได้รับความรู้เพิ่มขึ้น แล้วก็ได้วางแผน จัดไปในคาบสุดท้ายของวันอังคารอันนี้สมมุตินะครับสมมุติข้อมูลตัวอย่าง เมื่อท่านเขียนบรรยายแล้วในเชิงของ Star Technique นะครับก็คือ S ก็คือ situation นะครับ T ก็คือ task ก็คือภาระงานที่ท่านได้ทำนะครับ A ก็คือ action action ก็คือสิ่งที่ท่านปฏิบัติออกมานะครับได้ปฏิบัติ ต่อภารกิจนั้นอย่างไรนะครับ R ก็คือ result นะครับคือผลที่เกิดขึ้นนะครับเป็นยังไงนะครับ ท่านก็บันทึกเข้าไปนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับท่านก็ลองแนบรูปภาพที่ท่านได้ถ่ายเอาไว้นะครับ ว่าได้มีการไปอบรมยังไงหรือรับการอบรมอะไรมานะครับก็เลือกรูปภาพนั้น นะครับ ก็กี่รูปก็ได้นะครับ5รูป10รูป นะครับเพื่อที่จะสื่อความนะครับ พอได้เสร็จปุ๊บท่านก็ บันทึกเข้าไปนะครับ ก็จะทำการบันทึกแล้วก็จะมีรูปภาพเกิดขึ้นกับการครู ทีนี้ท่านจะบันทึกการทำงานกี่ครั้งก็ได้นะครับถ้าบันทึกใหม่ก็เพิ่มบันทึกตรงนี้นะครับเพิ่มใหม่ก็ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือการรายงานโครงการนะครับหลังจากได้รับงบประมาณมาอันที่2นะครับเป็นรายงานโครงการโควิดนะครับ ก็ให้ท่านเพิ่มตรงนี้นะครับเลือกว่าจะรายงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับการจัดหาอุปกรณ์การเรียนไหมการจัดหาของใช้ส่วนตัวเกี่ยวกับสุขอนามัยหรือเปล่านะครับ ท่านก็เพิ่มรูปภาพเข้าไปเหมือนกันนะครับ ก็กี่ภาพก็ได้อย่างที่บอกครับผมลองเพิ่มนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ท่านเอาไปทำยังไงสมมุติว่า บอกว่าท่านบอกว่าได้รับจัดสรรงบประมาณแล้วนะครับ ท่านก็เอาไปซื้ออุปกรณ์เหล่านี้มาให้กับนักเรียนนะครับท่านก็ เล่าไปนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็นักเรียนรู้สึกยังไงเป็นยังไงนะครับก็เขียนเข้าไปนะครับ ก็บันทึกนะครับ ซึ่งเมื่อบันทึกท่านก็อย่างที่บอกนะครับท่านสามารถที่จะบันทึก รูปภาพเข้าไปกี่ภาพก็ได้และบันทึกกี่ครั้งก็ได้ นะครับ เกี่ยวกับการทำจิตอาสานะจิตอาสานี่ก็น่าจะมีหลายครั้งนะครับ จิตอาสา เกี่ยวกับครูอสมนะครับครูอาสาทางการศึกษานะครับ ก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับก็คือติ๊กหัวข้อที่เราจะรายงานแล้วก็เพิ่มรูปภาพแล้วก็เขียนข้อความนะครับ ในการทำงานของเรา นะครับ แล้วก็บันทึกเพียงเท่านี้แค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทหน้าที่ของโรงเรียนนะครับ ซึ่งท่านจะต้องเข้าไปแก้ไข ให้มันเสร็จสิ้นก่อนวันที่ 15 เดือนกันยายนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ